คำว่ามะม่วงในภาษาไทย สันนิษฐานว่ามาจากคำว่าหมากม่วง ซึ่งมีที่มาหลายแนวคิดดังนี้ หนึ่ง. มาจากภาษามาลายูว่า มังกา หรือ มังไก ซึ่งเพี้ยนมาจากภาษาทมิฬว่า มังไกอีกทีหนึ่ง และคนไทยนำมาออกเสียงเป็นหมากม่วง ก่อนที่จะกร่อนเสียงเป็นมะม่วงในภายหลัง สอง. มาจากสีของใบอ่อนและผล มีข้อสันนิษฐานว่าคนโบราณเรียกมะม่วงว่าหมากม่วง เพราะใบอ่อนของมะม่วงป่ามีสีม่วง หรือเพราะมะม่วงที่มาจากอินเดีย แต่เดิมมีผลเป็นสีม่วงทำให้เรียกตามลักษณะที่เห็น คำว่าหมากในภาษาไทยโบราณ มักใช้เรียกผลไม้ เช่น หมากพลู หมากนัด หรือสับปะรด หมากพร้าว มะพร้าว เป็นต้น เมื่อรวมกับคำว่าม่วง จึงกลายเป็นหมากม่วง และเพี้ยนมาเป็นมะม่วงในที่สุด